Honda Jazz GK ปี สองพันสิบแปด ตัว หนึ่งจุดห้า V พัท ดีไซน์ด้านหน้าจะเป็นดีไซน์แบบเอาใจวัยรุ่นเลย โคมไฟสวยๆ ใสๆ แบบนี้กระจังหน้าโครเมียมนะครับผม สัญลักษณ์ตัว H ตัวใหญ่แบบนี้เลย หน้าสวยครับ แต่งขึ้นผมบอกเลย เดี๋ยวเรามาดูแม็กกันบ้าง แจ๊สคันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบห้า ยางนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ดอกเต็มใช้อีกยาวครับ อยากรู้ว่ารถเดิมไหม เดี๋ยวผมดึงให้ดูเลย นี่นะครับเม็ดอาร์คจากโรงงาน จะคมและชัดแบบนี้ครับ สีจะไม่หนา สีจะบางๆนะครับ ตามนี้เลย ด้านหลังมาพร้อมกับสปอยเลอร์ทรงสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่เก็บสัมภาระกว้างแค่ไหน อ่า เปิดออกมาแล้วนะครับ ที่เก็บสัมภาระจะกว้างมากพอสมควรเลย ถ้ายังไม่พอพับเบาะครับ นี่ พับเบาะแล้วแทบจะนอนได้เลยครับ ด้านหลังซีลจะเป็นซีลเดิมบางๆเลยนะครับผม หัวน็อตเนี่ยเป็นหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับเลย รับประกันว่าเดิมครับ ด้านในของ Honda Jazz คันนี้จะเป็นโทนสีดำฮะ คอนโซลดำ เบาะดำนะครับ ใหม่ๆ สะอาดๆ แบบนี้เลย ถามว่ากว้างไหม กว้างพอสมควรนะครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอทัชสกรีน มีกล้องหลัง แอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้ว มีปุ่ม Push Start นะครับ พวงมาลัย multifunction คันนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนแปดพัน โลเท่านั้น ปี สองพันสิบแปด วิ่งไม่เยอะครับสำหรับเบาะด้านหลังกว้างนั่งสบายนั่งได้สามคนเลยนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนัก เจ็ดสิบ กิโล ยังนั่งเข่าไม่ติดครับ สบายครับ Honda Jazz GK คันนี้ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจติดต่อผมมาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ